หนึ่งเอ้ยเอ้ยเลขรถเลยเลขเลยเอ้ยเลขรถตู้เลขรถตู้เลขรถตู้เอ้ยเลขรถตู้
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
กูว่าออกเสียจนเขาเดินไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เข้ากับเขาไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ฟาดออกของเสียจวนต้องบนเรื่องหลัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ออกสองตัว
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
นี่การส่งไป
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
ส่ง ไม่ได้การตายเลย ไปสามสี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หาตัวแล้วแม่ มันเป็นโมนะคน เรียกตามกล่องคนได้มาได้ ไม่ได้เจอ
เก้าเจ็ดสองเทือด้วยครู
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
น้องคุณใหม่
เลขที่ออก
เก้าเจ็ดสองเทือเนาะ
ห้าสามตัวหกอะไรหกสามหก
ห้า
อ๋อ
สองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งไฟครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าสองหนึ่ง
เลขหน้าสามตัวครับครั้งที่หนึ่งเนาะห้าสองหนึ่ง
เป็นว่าตัว
ลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ละหน่อยก่อน หนึ่งหาสอง
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
หาสองหาหนึ่งสองว่าแม่จะทับกันหนึ่งหาสอง หาสองเงินเนี่ยหาหนึ่งสอง เดี๋ยวใจแรกก็แม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ย้ำมาคือไข่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ห้าหนึ่งห้านี่ก็ได้ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ไม่ได้แต่จะหาสองหนึ่งเป็นวะ
อ่ามาแล้วครับเลข
อ่า
<laughs>
หน้าสามตัว
สองหนึ่ง
ครับแม่คู่แตกแล้วครับ
ห้าสองหนึ่งมาแล้ว
อ่าสองหนึ่งพี่น้อง
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
หนึ่งใบครับมาแล้ว
ผมมาเลขหน้าสามตัว
เป็นจะถูกแค่
ครับครั้งที่หนึ่งนะครับหาแม่คู่แตกแล้วครับ
มา
ห้าสองหนึ่งครับพี่น้อง
ได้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  เก้าศูนย์เก้าสอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
กูคือสื่อแม่นแต่ว่า
ห้า เก้าหก
อ่า
ห้า
เอาไว้ถือเยอะที่ห้าเก้าหก
เก้าหก ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัว
เพราะว่า
หกเก้าห้า
ครั้งที่สองเลขที่ออกห้าเก้าหก
ว่าว่า แม่เป็นสังหรณ์ใจว่าแม่ถือห้าเก้าหกว่าสิจำได้เพราะว่า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
ปูเราเราจำให้พระเอกแม่ หายยังก่อน
ห้าเก้าหกครับ
ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
นั่นในเรียกพ่อเขาว่าเป็นลูกคุณขวดอยู่ แล้วเย็บให้พระ
แตกแล้วครับงานไม่คู่แตก
รางวัลรางวัลละสี่
เราเย็บให้
แล้วครับ
พันบาทค่ะ
พระเอกหมอลำอ้วนผู้ผู้อ้วนผู้คว้าหวยแม่
เออ
นี่อะไรแม่คู่
เออแม่ได้เอาใส่กระเป๋าไว้ห้าเก้าหกแม่
อ่าเก้าหกสองใบ
อ่า
กู้เย็บไปเลยเนี่ย
ปู
ครับ
เอ่อ
ว่าใส่กระเป๋าไว้ของแม่คู่ต่างหาก
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
แต่เขาไม่กู้เอาไว้ว่าสั่นห้าเก้าหก
ลงไทยก็ ลงไทยเก้าจัง
แต่ว่าเป็นคุณคุณว่าสั่นว่าเบิ่งดู
ครับ
ลงไทยเก้าเจ็ด
ผู้ยิบให้พระเอกละครนะครับเนาะ
แม่เลย
แม่น
จะใช้
ครับเลข
แม่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
หน้าสามตัวแตกนะครับเด้อ
วันนี้แม่
ครับครั้งที่สอง
แม่ได้เอาอันดับสำรอง
ครับห้าเก้าหกครับพี่น้อง
เอ้ ยเนี่ย
อ่าแต่ว่าเลขไก่เก้าเจ็ดข้างบน
อันนี้หกเก้า
แม่กู้ได้เย็บให้นะ
ไปพร้อมกันครับผม
จะใช้อุปกรณ์
อันนี้ของแม่กู้
เลขหน้าสาม
ออกรางวัลหลัก
แล้วว่
ตัว
ที่หก
า
ครั้งที่สองห้าเก้าหก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ได้
ครับ
หลักที่สาม
เอาไว้ในกระเป๋า
โอ้ยิบแม่นนี่ดีครับพี่น้อง
หลักที่สี่และหลักที่
เออ
ครับยิบแม่นนี่
หก
แต่
ดีครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ว่าวันนี้เราเย็บให้ พระเอกเก่าเกียรติเลยว่า
เอา
นะ
เป็นยังที่พี่เดิน
ก็เป็นคุณคุณว่าสั่น
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ว่า เย็บไว้ได้สิเย็บให้เขาเลยเนี่ยวันพอที่แรก
แม่นไปเนี่ย
เออแม่ได้ใส่กระเป๋ามาเนี่ย
โง่ใส่กระเป๋าไว้แม่
เออใส่กระเป๋าไว้แม่ได้อยู่เขาแต่ดิบอกว่าเงิน ก็เรียกว่าเป็นคุณคุณห้าเก้าหก
ใช่ก็เจอแล้วแม่
ห้าเก้าหก
บอก
ใช่เก้าเจ็ด ใช่เก้าเจ็ดอะไรเนี่ยแล้วมือมือเราดึงว่ามีเก้าเจ็ดพอนะ
แม่ ท่านบวช
เออ
กูว่าท่านบวชมีรางวัลใช่กับกูว่า
อันนี้เขาไม่กู้เรามีรางวัลเรา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อ่ามาอีกแล้วกู้ให้ลูกหลานเลยเอ้ยปวดไป
เลขที่ออก
ครับแล้วคู่แตกสามใบแล้วครับแล้วมันเลขหน้าสามตัว
เฮียเนาะ
หก เก้าสอง
งานเก้าสองมาแล้ว
เก้าสอง
เก้า
อันนี้ก็เก้า
เก้า
สอง
สองแล้ว
ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เก้าสอง
มาแล้วเก้าสอง
หกเก้าสอง
ถือสื่อหกเก้าหนึ่งไปเศร้า
มันเกิดแล้ว
ต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
หกเก้าสองมาเลยครับเด้อครับเลขไก่สามตัวครั้งที่หนึ่ง ไม่กู
ออกรางวัลเลขท้ายสาม
เก้าสอง
ค่ะเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ
ตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
สวยหกเก้าเจ็ด
หลักที่สาม
หกเก้าเจ็ด
อาเสียเอกสวยครับ
หกเก้าเจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ได้ว่าปีไปจะได้กระถือมันวะ
ไปเลย
พอมัน
<laughs> จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ใช่เสียตัวนั้นเลย
<laughs>
อะไร ใช่
เข้าห้องน้ำไปแล้ว
มีหยังสูงอยู่ได้นะ เก้าเจ็ดศูนย์
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ยัง
เก้า
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้า
โอ้ที่ประกอบเจ็ด
เก้า
เก้าหนึ่ง
เนี่ย
ฟังครั้ง
บ้านเลขรถตู้
เลขเก้าเจ็ดเนาะ
ที่สองเลขที่ออกสองเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สองเก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
หัวหนังโอ้ยยังเกิด
โอ้เสียดาย
ครับผม ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เมื่อวานเล่นหาย
เลขท้าย
ของรถตู้ไปวัน
นะครับครั้งที่หนึ่งหกเก้าสอง
หาเด็ก
ครั้งที่สอง
หาเหล็กหาเหล็กคนเก้าหนึ่งบ่ได้เลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เก้าศูนย์จงมากับห้าหก
ผู้แทนภาคประชาชนนางกมลปฐมพรกันหาประธานสภาองค์การชุมชนจังหวัดสระบุรีและหลักสิบเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังคลังจังหวัดสระบุรีนายนิติรุจจิระสนองนิตค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วตัวนี้สอง
ครับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับเด้อรุ่นครับพี่น้อง
เจ็ดศูนย์
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก
เก้าเจ็ดเด้อปูเด้ อ
อะไรเก้าอะไรปู
หนึ่ง
ศูนย์
เอ้ยเอ้ยเลขรถตู้เลขรถ เก้าเลยครับพี่น้อง เลขรถตู้อยู่นี่ เก้า ให้ ให้ ต้องการคนเดินมา รอดแล้วโอ้สุดยอดเลย โอ้ โอ้จนเบิร์ดยี่เรียกูหายแล้วอ่ะ ไม่มาบอกรถตู้กูไปเอาอ่ะได้เหรอ
เอาเก้าหนึ่งมันมา
ครับ เลขรถตู้จะออกเอาเรื่องเลยรถตายเลยเนาะ
จำได้บ่
เลขรถตู้ของไหนมา
ครับ
ครับ
บอกว่าเป็นบ่
เออ
ตัดใช้เองก็ไปได้
เออได้พอได้หน่อยพอได้ละ บอกแล้วได้หน่อยไปยังไง
แล้วเอง
ได้หน่อยไปยังไงได้หน่อย
ต้องได้หลาย
เลขรถเลยเลขเลย เลขรถตู้เลขรถตู้เลขรถตู้ เลขรถตู้เลขรถตู้เลขรถตู้ เลขรถตู้เก้าเลยเลขรถตู้ เลขรถตู้อีนี่
เอาผู้ให้
เอ้ย รถตู้คนอะไรมารอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอ้สุดยอดเลย เออ โอ้จนเบิร์ดอีเรียกูให้แล้ว เห็นไหมผมบอกรถตู้มึงไปเอามาไปเหรอ
เก้าหนึ่งมันวะ
ครับ